โรงเรียนแม่จริม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ของนางพัชราภาผาแสง ผู้อำนวยการโรงเรียนแม่จริมด้วยความยินดียิ่ง องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน นางพัชราภาผาแสงมีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ได้ปฏิบัติการสอนในลักษณะการสอนร่วมกับครูประจำชั้น ในรายวิชาแนะแนว มีกระบวนการดำเนินงานที่ถูกต้อง มีผู้ที่เกี่ยวข้องมีส่วนร่วมในการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มุ่งผลลัพธ์ของงาน เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผลการปฏิบัติงานเป็นไปตามที่คาดหวัง ผู้เรียนและสถานศึกษามีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น นักเรียนมีโอกาสเข้าถึงการศึกษาและเรียนต่อในสถาบันอุดมศึกษาสูงขึ้น การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัย เพิ่มรายวิชาที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียน เช่นรายวิชาที่เชื่อมโยงกับการมีงานทำ รายวิชาสายอาชีพและท้องถิ่น โดยได้ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับวิทยาลัยสารพัดช่างน่านในการพัฒนาหลักสูตร ให้นักเรียนสามารถสะสมหน่วยกิต ไปเทียบโอนเพื่อศึกษาต่อในสายอาชีพที่สูงขึ้น หลักสูตรสถานศึกษามีองค์ประกอบถูกต้องครบถ้วน ส่งเสริมการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปใช้จริงในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศติดตามอย่างต่อเนื่อง และได้ปฏิบัติอย่างเป็นระบบ การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน นางพัชราภาผาแสง ได้มีการส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาครูให้มีกระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ กำหนดให้ครูมีการเตรียมการจัดการเรียนรู้ การออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้เชิงรุกแบบ Active Learning ส่งเสริมให้ครูนำสื่อเทคโนโลยีไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ทุกกลุ่มสาระ ครูผู้สอนได้รับรางวัลการจัดการเรียนรู้ Active Learning ในเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับสหวิทยาเขตทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ส่งเสริมให้ครูผู้สอนทุกรายวิชาร่วมกันจัดกิจกรรมบูรณาการข้ามกลุ่มสาระ เพื่อให้นักเรียนสามารถนำองค์ความรู้ไปใช้ได้จริงในชีวิต เช่น กิจกรรมแม่จริมบอลลูนเฟสติวัล กิจกรรมอนุรักษ์อักษรา สืบศรัทธาสุนทรภู่ กิจกรรมส่งเสริมภาษาทุกสัปดาห์ กิจกรรม Cultural International Language เป็นต้น
เรียนคณะครู เจ้าหน้าที่ บุคลากรและนักเรียนทุกคน ดิฉันรู้สึกยินดีที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมแม่จริมบอลลูนเฟสติวัล ณ โรงเรียนแม่จริม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในครั้งนี้ ตามหลักของสตรีมศึกษา ซึ่งเน้นบูรณาการ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรม ศิลปะ และคณิตศาสตร์ ที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตและการทำงานต่อไป
Good morning, Director, Deputy Director, Teacher, and everyone. Thank you for giving me this opportunity to introduce myself. My name is Chong Srisai. I'm studying in Mathayom six Group one at Mae Charim School. I appreciate to present the hot air balloon.
การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการอบรมพัฒนาครูในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลทั้งแบบ In-house Training ในหลักสูตรที่ต้องใช้ทุกคน เช่น การใช้ Google Apps for Education การสร้างเว็บไซต์ของครู การใช้โปรแกรม Canva ในการสร้างสื่อการสอน การสร้างนิทรรศการในโลก Metaverse และการพัฒนาตนเองของครูตามความถนัดและความสนใจที่ระบุไว้ใน ไอ ดี Plan
แต่ว่าที่ที่ผมชอบอย่างคือว่ามัน export ผลออกมาได้นะครับ นี่ครับ เป็นผลออกมาได้นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดออกมาได้ด้วยนะครับนะครับนี่เป็นผลนะครับ ถ้าตอบถูกมันก็จะเป็นสีเขียวๆขึ้นมาอ่าเนี่ยผมอ่านี่ดูดู
พอหลังสอนให้ให้ทำปุ๊บเก็บคะแนนได้เลยเนาะอืม
อ่า ครับเราก็ให้เด็กใส่ชื่อจริงเลยนะครับ ไม่ต้องให้ใส่ชื่ออะไรไม่รู้ เราจะไม่รู้นะครับ อย่างนั้นนะครับ
ใส่เลขที่ก็ได้เนาะ
อ่าครับเลขที่ก็ได้ครับหรือว่าชื่อนะครับ อันนั้นจากนั้นเราก็ดาวน์โหลดมาครับนะถ้าเราอยากเก็บนะ
เก็บเป็นคะแนนเนาะอ่าเป็นชื่อ
รอแป๊บนึงอ่าดาวน์โหลดมาเป็น Excel นะครับเนี่ยฮะ
อ๋อ
Excel ครับผม เรา
เออเก็บคะแนนไม่ยากแล้วเนี่ยอืม
เราก็จะเข้าไปดูครับ
ส่งผลให้โรงเรียน และนางพัชราภา ผาแสง ได้รับรางวัลชนะเลิศนวัตกรรมด้านบริหารจัดการตามโครงการ Innovation for Thai Education ไอ เอฟ ที อี ของสำนักงานศึกษาธิการภาค สิบหก ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และรางวัลนวัตกรรมยอดเยี่ยมในด้านการจัดการเรียนรู้ในระดับจังหวัด จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดน่าน การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา มีการริเริ่มพัฒนาส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี มีการจัดตั้งกลุ่ม พี แอล ซี ในการจัดการเรียนรู้ และกลุ่ม พี แอล ซี ที่เกี่ยวกับระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดให้มีการนิเทศในกลุ่มสาระและต่างกลุ่มสาระ โดยนางพัชราภาผาแสงจะทำหน้าที่นิเทศทั้งแบบออนไลน์ผ่านกล้องวงจรปิด และออนไซต์ การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ดำเนินการร่วมกับคณะครูและกรรมการสถานศึกษา ประชุมเชิงปฏิบัติการเหลียวหลังแลหน้าเพื่อพัฒนาโรงเรียนแม่จริมสู่มาตรฐานสากล การบริหารจัดการสถานศึกษาด้านงานวิชาการ งานบุคคล งานงบประมาณ งานบริหารทั่วไป เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบายและตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี การบริหารกิจการผู้เรียนและการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารกิจการผู้เรียน ส่งเสริมการหารายได้ระหว่างเรียน จัดกิจกรรมค่ายวิชาการและพัฒนาทักษะแห่งอนาคต เช่น ค่ายหุ่นยนต์และอากาศยานไร้คนขับ ค่ายศิลปะเพื่อชีวิต ค่ายภาษาพาเพลิน ค่ายส่งเสริมศักยภาพด้านกีฬาซอฟต์บอล ค่ายพัฒนาศักยภาพนักกรีฑา การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน พัฒนานวัตกรรมในการบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เอ็ม อาร์ Gap Model ส่งผลให้ได้รับรางวัล หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมระดับภาคของคุรุสภา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การกำหนดนโยบายกลยุทธ์การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา โรงเรียนแม่จริมใช้รูปแบบการบริหารแบบ Smart บ่อว้า ไฟว์ จี Model เสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและพัฒนานวัตกรรมในการบริหารสถานศึกษา ส่งผลให้โรงเรียนแม่จริมได้รับรางวัลชนะเลิศนวัตกรรมในการบริหารจัดการศึกษาตามโครงการ Innovation for Thai Education จากสำนักงานศึกษาธิการภาค สิบหก ในปี สองพันห้าร้อยหก หกสิบห้า ด้านการบริหารงานชุมชน การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา นางพัชราภาผาแสงมีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชน เพื่อใช้เครือข่ายในการระดมทรัพยากรและความร่วมมือภายนอกสถานศึกษา จัดระดมทรัพยากรเพื่อจัดซื้อรถรับส่งนักเรียนในกิจกรรม ผ้าป่าหารถหกล้อให้น้องโรงเรียนแม่จริม ร่วมกับชมรมผู้ปกครองและครูโรงเรียนแม่จริม ชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนแม่จริม จัดกิจกรรมมวยมหากุศลหารถให้น้องร่วมกับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอแม่จริม ร่วมกิจกรรมตักบาตรวันเกิดสอยดาวมหากุศล กิจกรรมถวายตนเป็นพุทธมามกะร่วมกับคณะสงฆ์อำเภอแม่จริม การสนับสนุนจากทุกภาคส่วนทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนและองค์กรทางศาสนา โดยมียอดเงินบริจาค เจ็ดแสนสี่หมื่นหกพันสามร้อยสิบเจ็ดบาทห้าสิบสตางค์ สะท้อนให้เห็นถึงการได้รับการยอมรับและให้ความร่วมมือจากทุกภาคีเครือข่ายเป็นอย่างดี ได้รับความร่วมมือจากโรงเรียนประถมศึกษาและโรงเรียนทุกสังกัดในเขตอำเภอแม่จริม ทำบันทึกข้อตกลง เอ็ม โอ ยู ร่วมกันป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุขในเขตอำเภอแม่จริม ร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษาส่งผลลัพธ์ที่ดีต่อโรงเรียนในทุกด้าน ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เข้าร่วมการสัมมนาการสอนในยุค เอ ไอ ไหวไหมคุณครู โครงการนวัตกรรมการศึกษา Associate ภายใต้วิทยาลัยการศึกษาตลอดชีวิต มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผ่านการเข้าร่วมโครงการส่งเสริมศักยภาพผู้นำของนักศึกษา เสริมสร้างทักษะด้านการบริหารสถานศึกษาในหัวข้อ นวัตกรรมการบริหารการศึกษาสู่ห้องเรียนอนาคต มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ สำเร็จการศึกษาในรายวิชา Google Tools เพื่อการพัฒนางานมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช สำเร็จหลักสูตรเทคนิคการเป็นวิทยากรจากมหาวิทยาลัยมหิดล สำเร็จการศึกษาในรายวิชารู้ทันภัยไซเบอร์จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพ สำเร็จการศึกษาเรื่องสิ่งแวดล้อมของเราจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สำเร็จในรายวิชาสตาร์ทอัพอังกฤษ โครงการไทยมุกศูนย์วิจัยการจัดการความรู้การสื่อสารและการพัฒนา มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช องค์ประกอบที่หนึ่งตอนที่สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องการบริหารการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning อิงถิ่นน่านแบบบูรณาการเชิงสร้างสรรค์ เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิตและทักษะอาชีพผู้เรียนโรงเรียนแม่จริม โดยใช้รูปแบบ เอ็ม เอส ทู พี ทรี อาร์ Model สภาพปัญหาการบริหารจัดการสถานศึกษา การจัดการเรียนรู้ของผู้สอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เน้นให้ผู้เรียนได้ฝึกการคิดวิเคราะห์ สามารถเสนอความคิดเห็นได้อย่างอิสระ และเรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง ปัจจุบันครูส่วนใหญ่ยังจัดการเรียนรู้แบบแยกรายวิชา มุ่งสอนเฉพาะวิชาที่ตนรับผิดชอบ ขาดการบูรณาการเชื่อมโยงข้ามศาสตร์ข้ามสาระการเรียนรู้ นักเรียนส่วนใหญ่ขาดโอกาสในการเรียนรู้เกี่ยวกับอาชีพ ภูมิปัญญา วัฒนธรรม วิถีชีวิตบ้านเกิดของตน จึงขาดความรักและความผูกพันในบ้านเกิด ในฐานะผู้บริหารสถานศึกษา นางพัชราภาผาแสง จึงได้นำปัญหาที่พบ มาหารือร่วมกับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ดำเนินการวิจัยในหัวข้อ การบริหารการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning อิงถิ่นน่าน แบบบูรณาการเชิงสร้างสรรค์ เพื่อเสริมสร้างทักษะชีวิตและทักษะอาชีพผู้เรียนโรงเรียนแม่จริม โดยใช้รูปแบบ เอ็ม เอส ทู พี ทรี อาร์ Model องค์ประกอบที่สอง การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ตามนโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน สี่ นโยบาย สิบ จุดเน้น นโยบายที่หนึ่ง ด้านความปลอดภัย โรงเรียนแม่จริมได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย สอง ปีซ้อน โรงเรียนยังคงขับเคลื่อนนโยบายสถานศึกษาปลอดภัยอย่างต่อเนื่อง นโยบายที่สอง ด้านโอกาส นักเรียนทุกคนได้รับการส่งเสริมและการดูแลตามโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างทั่วถึง นโยบายที่สาม ด้านคุณภาพ เรียนส่งเสริมศักยภาพด้านศิลปะ ดนตรี กีฬา โดยมุ่งเน้นให้นักเรียนได้รับการพัฒนาทักษะอย่างรอบด้าน ตามศักยภาพและความถนัดของผู้เรียน นโยบายที่สี่ ด้านประสิทธิภาพ โรงเรียนได้รับการประเมินโรงเรียนมาตรฐานสากล โอ เบค คิว เอ ระดับ เอส ซี คิว เอ
Respectfully, Committee on School Quality Award S C Q A, Teacher and Director. My name is Runghalin Sudisai. I am student in Mathayom six Group one of Mae Charim School. On behalf of the teacher and student of Mae Charim School, we welcome with great pleasure the Board of School Quality Award to inspect the quality education of Mae Charim School.
ครูมีการวางแผนด้านการเงินอย่างถูกวิธี สามารถลดปัญหาหนี้สินของครูได้ ครูเข้ารับการอบรมโครงการ ครูแม่จริมฟินดีแฮปปี้ไลฟ์ องค์ประกอบที่สาม การประเมินการปฏิบัติการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณวิชาชีพ นางพัชราภาผาแสงได้ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เที่ยงตรงและเที่ยงธรรม ได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชา รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน ใช้ทรัพย์สินของทางราชการอย่างคุ้มค่า เป็นผู้ปฏิบัติตนตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้อง งานด้วยความวิริยะอุตสาหะ ผู้มีจิตสำนึกที่ดี รักษาคุณภาพมาตรฐานวิชาชีพ รักษาภาพลักษณ์และความสามัคคีในองค์กร ชุมชนและสังคม เข้าร่วมกิจกรรมที่ส่งเสริมวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม ผลงานดีเด่นที่แสดงได้ว่าเป็นผลงานที่เกิดจากการปฏิบัติงานดังต่อไปนี้ ผลงานระดับชาติ ผลงานผู้บริหารสถานศึกษา รางวัลครูผู้สอนนักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองกิจกรรมการประกวดละครคุณธรรมระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคเหนือณจังหวัดน่าน ผลงานครูและนักเรียนได้รับรางวัลการแข่งขัน เอฟ พี วี Racing Simulator Challenge ในการแข่งขันหุ่นยนต์นานาชาติ ณ จังหวัดภูเก็ต ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่สอง กิจกรรมหุ่นยนต์ว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์ระดับมัธยมศึกษา โครงการพัฒนาผู้เรียนในการแข่งขันหุ่นยนต์ สิบ ชนิดกีฬา ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่สี่ กิจกรรมหุ่นยนต์ว่ายน้ำท่ากรรเชียงระดับมัธยมศึกษา โครงการพัฒนาผู้เรียนในการแข่งขันหุ่นยนต์ สิบ ชนิดกีฬา ได้รับรางวัลเหรียญทองการแข่งขันร้องเพลงพระราชนิพนธ์ประเภทชาย ม หนึ่ง ถึง ม สาม ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ จังหวัดน่าน ได้รับรางวัลเหรียญทองการประกวดละครคุณธรรม ม หนึ่ง ถึง ม หก ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ จังหวัดน่าน รางวัลเหรียญทองการแข่งขันทำอาหารผักสดเครื่องเคียง ม สี่ ถึง ม หก ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ จังหวัดน่าน ผลงานระดับภาค ผลงานผู้บริหารสถานศึกษา นางพัชราภาผาแสง ได้รับรางวัลดีเยี่ยมอันดับหนึ่งด้านการบริหารจัดการศึกษา การคัดเลือกสถานศึกษาที่มีนวัตกรรมการบริหารจัดการการจัดการเรียนรู้และนิเทศติดตามและประเมินผลระดับภาค โครงการ Innovation for Thai Education ไอ เอฟ ที อี นวัตกรรมเพื่อพัฒนาการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนแม่จริมได้รับรางวัลหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระดับภูมิภาค ระดับเหรียญเงินจากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภา ผลงานระดับเขตพื้นที่ระดับจังหวัด ผลงานสถานศึกษานางพัชราภาผาแสงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ครูดีศรีพุทธศาสตร์ เนื่องในโอกาสวันครูแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับยกย่องเป็นครูดีศรีแม่จริม เนื่องในโอกาสวันครูประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลงานสถานศึกษา โรงเรียนแม่จริมได้รับรางวัลชนะเลิศนวัตกรรมการบริหารจัดการศึกษาภายใต้โครงการ Innovation for Thai Education จากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดน่าน รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สอง การสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัยทำนองสรพัญญะประเภททีมหญิง ห้า คน ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ จังหวัดน่าน ได้รับรางวัลชนะเลิศระดับช่วงชั้นที่สี่ ม สี่ ถึง ม หก การประกวดบรรยายธรรมประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับจังหวัดน่าน การประกวดโมเดลนวัตกรรมสิ่งประดิษฐ์เพื่อการแก้ไขปัญหาการจัดการขยะในพื้นที่จังหวัดน่าน ณ สำนักงานด้านความยั่งยืนและพัฒนาชุมชนจังหวัดน่าน เครือเจริญโภคภัณฑ์ และนี่คือผลการดำเนินงานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ของนางพัชราภาผาแสง ผู้อำนวยการโรงเรียนแม่จริม สหวิทยาเขตเวียงภูเพียง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน